สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับอ่าแล้วเราเข้าไปที่เว็บแรกเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับแล้วเลื่อนไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครสมาชิกเนาะให้เราเข้าไปเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับตรงนี้เขาก็ให้เราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้เราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับอ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยได้เลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับเราเลื่อนไปที่ขวาเอ้ยให้เราเลื่อนไปที่ด้านซ้ายมือเนาะด้านซ้ายมือนะครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ก็ให้เราเลื่อนไปที่เมนูแรกเลยเนาะอะไรให้เราหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับเราเลื่อนไปดูด้านบนเนาะด้านบนจะมีแพลตฟอร์มเราเลือกใช้งานเนาะจะมีแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มเนาะแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลือกไปเลยเนาะอ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนนะครับเลื่อนไปดูตรงบนหมวดตรงนี้เนาะตรงบนหมวดตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ครับจะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อที่เอาไว้ปั๊มเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะอ่ะทีนี้นะครับสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทำตามผมได้เลยครับให้เรามาเลือกหัวข้อแรกครับก็คือเป็นหัวข้อบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นะครับสาเหตุที่ผมให้เลือกหัวข้อแรกครับเพราะว่าเขาจะรวบรวมบริการที่ดีที่สุดนะครับไว้ในหัวข้อนี้อยู่แล้วเนาะเราเลือกไปเลยนะครับอาทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะตรงช่องบริการครับจะมีหัวข้อบริการหลายอันเลยครับเราเลือกใช้เนาะแต่ละอันนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะอ่ะทีนี้เราจะเพิ่มเป็นยอดแชร์นะให้เราเลือกมาหาหัวข้อเพิ่มแชร์ตรงนี้นะครับก็คือเพิ่มแชร์คลิปวิดีโอนะครับ TikTok เนาะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับอ่านเราสักครู่เนาะเลื่อนให้ดูนะครับอ่าทั้งหมดมันจะมีสามตัวบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับแต่ละอันจะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆกันไปอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะอาทีนี้มาดูตัวแรกก็คือเป็นตัวแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับศูนย์ถึงหนึ่งชั่วโมงตรงนี้จะเป็นเวลาที่ยอดที่ขึ้นให้เรานะครับภายในเวลานี้เขายอดที่ขึ้นให้เรานะครับเป็นเวลาที่เขา delay นิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นสูงสุด สองร้อย เอ็ม ครับก็คือเป็นการที่เราจะปั๊มจำนวนก็คือ สองร้อย เอ็ม เลยนะครับตรงนี้เนาะปั๊มสูงสุดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น สิบ เค ต่อวันครับ สิบ เค ต่อวันก็คือเขาจะเขียนไว้ก็คือเป็นความเร็วที่ยอดที่ขึ้นให้เรานะครับตรงนี้จะรับประกันสามสิบวันด้วยเนาะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นราคาตรงนี้นะครับส่วนตัวที่สองจะเป็นแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับศูนย์ถึงสองชั่วโมงครับแต่ไหมตัวนี้กับตัวข้างบนนะครับจะต่างกันเลยเนาะแล้วก็สูงสุดตรงนี้ก็จะเป็นน้อยกว่าตัวข้างบนนะครับสูงสุดตรงนี้ก็จะเป็นแค่ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับตรงนี้จะเป็นตัวที่รวดเร็วด้วยเนาะแล้วก็จะเป็นรับประกันสามสิบวันเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นราคาตรงนี้เนาะอาทีนี้มันจะมีตัวที่สามด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ได้ให้คุณผู้ชมนะครับลองไปอ่านกันเองนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับสนใจบริการตัวไหนนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะกลัวเกิดข้อผิดพลาดนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกตามผมได้เลยเนาะอ่ะผมจะเลือกเป็นตัวแรกเลยแล้วกันตัวด้านบนตัวด้านบนสุดเลยนะครับอาทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากเราไปต่อได้เลยนะครับมาตรงช่องลิงก์เลยเนาะสำหรับคนที่ถึงช่องลิงก์นะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าอ่าหน้าคลิปวิดีโอของเรานะครับที่ต้องการจะเพิ่มแชร์นะแล้ว copy ลิงก์คลิปวิดีโอของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะอ่ามาดูช่องปริมาณครับช่องช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับไม่มีขั้นต่ำบอกนะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้เราก็ใส่ยอดไปเลยเนาะ อันนี้มาดูช่องเวลาเฉลี่ยค่าบริการนะครับสองช่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับอาทีนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดสั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะครับเราจะได้ข้อความที่เขียนมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินงานให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติแล้วก็มาดูตรงหัวข้อตรงนี้เนาะ อ่าทีนี้ครับเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าหรือว่าใส่ลิงก์หรือว่าจะดูสถานะของเว็บไซต์ก็ได้นะครับแล้วให้เรามาดูตรงนี้คือเป็นตรงนี้ครับจะเป็นหัวข้อบริการที่เราซื้อสั่งออกไปครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้นะครับตรงนี้เนาะให้เราเช็คกันดีนะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะมีลิงก์นะครับลิงก์คลิปวิดีโอของเราที่เราต้องการจะเพิ่มแชร์เนาะเอาวิธีการเช็คลิงก์วิดีโอของเราก็แค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับจะลิงก์เข้าไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะส่วนด้านขวานะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเอ้ยขออภัยครับส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะเออตอนนี้ครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินนะครับจะมีหกช่องทางให้เลือกใช้งานเนาะจะมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองโอนเงินนะสลิปช่องทางที่สาม TrueMoney Wallet ช่องทางที่สี่อั่งเปา Wallet ช่องทางที่ห้าคริปโตช่องทางที่หก Perfect Money นะครับส่วนด้านขวานะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูเนาะส่วนด้านบนจะมีคำแนะนำนะครับส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินด้วยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะเพื่อดูนะครับว่ายอดแชร์ขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้มียอดแชร์หนึ่งยอดแชร์นะครับเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดแชร์ขึ้นหรือยังเนาะ อ่ะตอนนี้ครับยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในช่วงกำลังดำเนินการอยู่ในช่วงดำเนินการครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดแชร์ขึ้นครบเลยแล้วกันแล้วกันนะครับไม่เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าทีนี้ครับยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ยอดแชร์ที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสามยอดแชร์แล้วนะครับอ่าโอเคครับสำหรับที่ปั๊มยอดแชร์ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับมาดูลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยเนาะส่วนด้านขวานะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้เรากลับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับเราเลื่อนไปทางขวามือบนนะครับจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะอ่าเมนูนี้ครับก็เป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยเนาะทีนี้เราไปเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับอ่าเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับคุณผู้ชมเนาะอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมทดลองใช้งานกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ